ว่ายอยู่หลายคนอยู่
สบายดีป้าลุงสบายดีบ่สมองสุบอน
เอออยู่กับผู้บ่าว
บ่สุขุสุคน พบๆกับช่องน้องเอินซึ่งเก่าซึ่งเคยป้าลุงเอ้ย
ว่าง่ายนะ
ก็หลายมื้อแล้วเนาะหลายมื้อหลายวันแล้วที่บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ
เอาง่าย
สี ขึ้นมาเฮือนสาวโพสี มักยมมึงนี่คือเป็นง่าเดียววะ
เพราะมันเป็นงานเดียวเนาะมัน
เฮ้ย ของแซ่บ ป้ากูก็บ่อยู่เนาะสิอ้อยกินน้ำป้านี่
ว่าย ถ้าบอกไปเอาอยู่โคกไปเด้อ ป้าอะไร
เอาเรือไปไปตัวเต่าตัว
เนี่ยเดี๋ยวมัน
มันขุดลงว่ามันเห็นเลยนั่น
เอ้ามัวกล่องกับมัว ขึ้นมาเล่นน้ำสาวโพสีพี่น้องมาเยี่ยมยามสาวโพสี เอาผัวเลยเฮ้ย
โอ้ยยังยังยังยาวทัวน่ะ
ยังเลยนะ
ยังหาคู่หาเคียงอยู่หาให้แน่
สีขาวดาวเลยไร
ว่ายอยากอยู่เนาะ
สีขาวดาวแล้วยังบ่ได้คู่ได้ขี้อยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
เห็นไทยเห็นไทย
บ่สี
เห็นไทย
ต้นน่ะก็เป็นเธอเนาะ
ว่าไง เนี่ยกลัวเขากูกูไว้เลยติดจ่อยเลย ยักฝีเอา
ผู้ว่าบ่พอสี สาวโพสีให้หาคู่หาคิงหายปลาลุงเอ้ยสิมาขาวดาวว่าซั่นเฮ้ย
ยังก็ว่ามาอยู่
สีถ่านบักรวมบักหลายน่ะเบิดเลยเบิดเท่านี้
ฮะ
<coughs> ถ่านบักหลายน่ะเหลือเท่านี้
เรื่องนี้แล้วค่ะ
หาคู่กับอะไรจะคือกันดาวมัน
เออ หาคู่ก็ยังบ่มีคู่ก็ได้ เวลามันคือเรา
กกมะพร้าวนางพี่น้องเอ้ยเป็นบ่ซองกกเลย
บ่
สีมือได้มือได้
บ่ได้
มะพร้าวปลาลุงเอ้ยผม กกที่เราเคยมากินเนาะ
มีเงินได้
สีกล่องเพื่อนคือบ่อาร์ตไว้สิ บรรยากาศดีดีปะลุงเอ้ยลมวอยๆวิว ในเฮือนสาวโพสีเพราะว่ามันเป็นกวางเดินกวางทงไฮ่ทงนานปะลุง
แค่มาซื้อมาง่าย
สี ลูกชายหล่าเราเออลูกชายโกกแล้วบ่
ดอก
ทิศไปก่อน ถ้าแม่เพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำสาวโพสี
มึงจะพามาเกลียดกูนะ รถ ไปที่น้ำเน่
โพสีปีนี้ได้ข่าวจักสอบ อ๋อหกสิบ เฮ็ดเบิดอยู่
จำเก่า
แม่ ลูกลูกบ่กอง
เออ
มันไปกับพ่อใหญ่มัน โอ้
ไม่ กูบ่ฮู้เนาะไปไม่หน่อย
ตารางเฮือนนางพี่น้องนางคูนขึ้นบ่สูงนึง ภาษีมึงคือมึงคือบ่แอมตารางมึงนี่ <laughs>
มันมีงอค่ะ บอกฮู้
ต้นบักยุ่มก็ใกล้สิเหี่ยนเลยเนาะ
มึงยังไงบอกว่า
เอาหยัง บ่ มึงเว้ากับไผเด้อนะ <laughs> เอา เว้ากับโทรศัพท์กูละเพิ่นไปนำ พอสีพอสีเบี้ยอีหยังนี่นะผักบัวละผ้าบ่ อยู่ตารางเฮือนมึงนี่นะ บ่แม่นแม่ผักอีตูนนี่แหละแม่
งอเก้า
บรรยากาศเฮือนสาวโพสีพี่น้องก็ขึ้นมาเยี่ยมยามเพิ่นจักเพิ่นว่านํไผแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าสาวโพสีเว้ากับผู้บ่าวหากูหาขี้เงินข้าวดาว
ได้ยินเนาะเดี๋ยวท้ายเดี๋ยวกูแต่งตัวอยู่นี่
สิขายยังไปแต่งผัวนะ
โอ้ยเอาโอ้ยยัง
นางเว้ากับผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย หาผู้บ่าวอันมาข้าวดาวปีใหม่
อ้าวเอาแบบไปแล้วก็ก็แต่โอ้ ว่าควงมาหมด
นางว่าโทรศัพท์ เฮ้ยมึงอย่าเคินนะตกเฮือนนะมันอ่าบ่ได้อยู่ได้นะ
นั่งหาคู่หาคิงบ่ได้ไป
หากูหาคิงหูแต่งหน้าแต่งตาอุ้ย
โอ้ยบางคนมันสวยหน่อยอะไรก็สวยโอ้
<laughs>
ยิ่งสวยแบบไหนหรอ
พังกะคักได้คนมันสวย บอกเนี่ย ไอ้ตอม
เพื่อนเนี่ยเขาก็เตะผิดเนาะ
<laughs>
ต้องมาช่วยเลยมันจะบ่มีบ่เอานะ
ก็สวยนะยายเนาะ
สวยลายจะบ่มีผู้เอา
เออ
เอาหน้าได้เอาเบิด
ยินว่าไทยหน้าได้นะเบิร์ดเบียดได้ก็ได้
นางคุยบ่าวปะลุงเอ้ย บ่ขึ้นไปรบกวนนางแต่แม่เพิ่นขึ้นมาเล่นนำ
มันสามสิบสี่สิบเก้าได้
<laughs> นี่พูด
สี่สิบห้าสิบก็ยังเอาได้นะเห็นนะ
คะแนนคะแนนไทยหน้าได้บ่
หนึ่งภายหน้าได้
สีหมกม่วงนี่มันเป็นหมากอยู่แต่ละปีนะสิ หมากละมุด
มันก็ได้แล้ว มันเจ็บ
เหล้าของนางปะลุงเอ้ยเหล้าบักใหญ่เลย
ว้าวแล้วแค่นั้นนะ
บรรยา
ต่อหน่อยเนาะ
กาศ ภายในเดินบ้านเดินเฮือนของสาวโพสี โพสีแม่ทางอ้อยแล้วขึ้นมาอยู่พี่บ่
เออ
เฮือนนางปะลุงเอ้ย
หลายคนอยู่ เออ
เฮาก็บ่ลงคลิปหลายมื้อหลายวันนะปะลุงเอ้ย
แมน
สิแต่งหน้าไปไสโพสีบัดนี้ บ่
แจ้งหน้าแจ้งหน้าฮะ ฮะ
เราหาผู้อีกเลย
หาผูอีกแล้ว
หาผู้มาเข้าไว้ไว้มาเข้าดาวปีใหม่
แม่น
เออ
จัดบ่ได้เด้อ
<laughs>
จ้าก็หอดใจ
เราหากูบ่ตีเวียนได้
เออ ทำอะไรได้ มาบ้านมึงก็มีเงินแถวอ่ะ เงินกูยืมก่อนบ่ได้บ่
เอา
อ้า จะยืมเงินเขา
อ้าวยืมมาแต่หัวนี่แหละเนาะ
บาดนางสิว่ายืมเงินมาแต่งผัว
กูเอาเราแต่งเอาเขาแล้ว
ผู้หาผู้สิเข้าดาวน้ำก็ยังบ่มีเลยเฮ้ย
ก็เลยหาก็เลยไปหายืมเอาก็แค่นั้นแหละ
<laughs> นางว่ากับว่าพี่น้องบิดเบือนบิดเบือนอยู่ เคินหน้าเคินหลังเคินจนว่าสิโดดเฮือน
ขายยังหาวันน่ะ ปวดโหดวะ
หัวสะอีกสะอ้อย
หาอย่างได้
อืม นั่นไงเนี่ย
แม่
ก็เลยจะ ยืม
บรรยากาศดีขนาดเนาะสิเนาะเดินบ้านเดินเฮือนนี่เนาะ เวียนมาหากงมะพร้าวนี่แหละอย่างมะพร้าวเดี๋ยวนี้นะสิเอ้ย
โอ้ยเที่ยวเลยเนาะเที่ยวไว้เถอะเนาะ
ห้องน้ำนาง เฮาก็ บ่มีหยังหลายเนาะปะลุงเนาะเฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะปะลุงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อปะลุงเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ เราเบิ่งแล้วส้มคลิปหน้าตอนต่อไปเนาะปะลุงเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเบิดสมองสุบอนเนาะสบายดี